เศรษฐีเงินล้านไม่ต้องใช้โหราศาสตร์ก็ได้ แต่มหาเศรษฐีหลักพันล้านต้องใช้ นี่คือคำพูดที่ถูกกล่าวอ้างมานะคะว่าพูดโดยจอห์นเพียร์พองมอร์แกนหนึ่งในนักการเงินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกาผู้ก่อตั้งธนาคาร เจ พี Morgan Chase โปรยหัวมาแบบนี้ใช่ค่ะ คลิปนี้ทรายจะเล่าเรื่องราวการเงินที่เชื่อมโยงกับสายมูโหราศาสตร์ แล้วบอกเลยว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คือเรื่องมันมีอยู่อย่างนี้ค่ะว่ามีอยู่วันหนึ่งนะคะ ก็มีโหรท่านหนึ่งติดต่อช่อง Sai Money Monster มาค่ะ ชื่อว่าอาจารย์มงกุฎสิงหนันท์ฉายาว่าโหรดวงขุมทรัพย์ คืออาจารย์ติดต่อมานะคะว่าอยากจะสนับสนุนช่อง Sai Money Monster ก็เออทำคอนเทนต์อะไรก็ได้ให้ผมก็แล้วกัน แล้วทีมงาน Sai ก็โทรหา Sai แล้วก็เล่าให้ฟัง แล้ว Sai ก็แบบหืมอะไรนะทำเกี่ยวกับโหราศาสตร์ช่อง Sai Money Monster เนี่ยนะดูดวงเหรอแล้วจะทำยังไงอ่ะเราจะเขียนได้เหรอเอ๊ะแต่ว่าอาจจะได้ก็ได้นะเพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนที่ไม่เคยดูดวงเนาะคนไทยมันต้องไม่พลาดใช่ไหมคะ Sai ก็เลยเอาวะลองทำดูแล้วกันอยากรู้ว่าอาจารย์มงกุฎเขาจะมีข้อมูลอะไรมาให้ Sai เล่า Sai เลยบอกว่าบอกทีมงานว่าโอเคนัดบรีฟประชุมออนไลน์เลยพอเจออาจารย์ออนไลน์ก็สวัสดีค่ะอาจารย์มีเรื่องอะไรที่อยากให้ Sai เล่าเหรอคะอยากให้ Sai เล่าคอนเทนต์เป็นแบบประมาณไหนเกี่ยวกับโหราศาสตร์เหรอคะอาจารย์มงกุฎบอกว่าอืมผมก็ไม่รู้นะแต่เอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมดูดวงให้คุณ Sai เราก็แบบเฮ้อเป็นการประชุมบรีฟลูกค้าแบบใหม่แบบสับแบบไม่เคยเจอมาก่อนแล้วก็ค่อนข้างที่จะตั้งใจฟังมากๆนะคะเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมันคือดวงของ Sai ใช่ปะแล้วมันก็เลยทำให้ Sai รู้ว่าเฮ้ยนี่ Sai ไม่รู้มาก่อนเลยนะว่ามันมีข้อมูลแบบนี้ที่ถ้ารู้เนี่ยมันมันก็จะดีมากๆเลยนะมันคือข้อมูลที่บอกเกี่ยวกับพลังของดวงดาวค่ะว่าเออดาวดวงนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับสายอาชีพนี้ดาวดวงนี้มันจะเกี่ยวกับสายอาชีพนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าดาวดวงไหนมันมีพลังเยอะแล้วเราไปทำงานที่ถูกกับดวงถูกกับดวงดาวอ่ะมันก็จะทำให้เราแบบรุ่งเรืองโตเร็วโตง่ายโตไวแล้วก็รวยง่ายด้วยเล่าถึงตรงนี้อยากดูไหมว่าอาจารย์เขาดู Sai ว่ายังไงถ้าไม่อยากดูปิดเลยบอกเลยคลิปนี้เสียเวลาแต่ถ้าอยากดูมาเดี๋ยว Sai เล่าให้ฟังคืออาจารย์มงกุฎบอกว่าศาสตร์ที่เอามาดูให้ Sai วันนี้นะคะก็คือศาสตร์ที่เรียกว่า Vedic Astrology ค่ะคือระบบโหราศาสตร์ที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศอินเดียและมีพื้นฐานมาจากคำสอนของพระเวทซึ่งเป็นคัมภีร์โบราณของศาสนาฮินดูนะคะมีมานานตั้งแต่ หนึ่งพั พันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลแล้ว ซึ่งอาจารย์มงกุฎบอกว่านี่คือแขนงวิชาเดียวกันกับที่เคยใช้ทำนายให้กับเจ้าชายสิทธัตถะว่าจะทรงเติบโตขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่หรือจะเป็นมหาศาสดาของโลก ซึ่งวิชานี้จริงๆแล้วเป็นวิชาที่เรียนกันแพร่หลายมากๆในประเทศอินเดียนะคะ แล้วก็มีสามารถที่จะใช้โปรแกรมต่างๆในการคำนวณดวงดาวออกมา แล้วก็เปิดเป็นกราฟให้ดู แต่จะต่างกันตรงที่วิธีอ่านกราฟ ซึ่งจะต้องใช้โหรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีประสบการณ์ค่ะ ทีนี้มาถึงดวงทรายนะคะ ดูดวงให้ทรายใช่ปะอาจารย์มงกุฎเขาก็เปิดมาให้ทรายดูอันแรกเลยเป็นกราฟนี้เรียกว่าชัดบาวซึ่งชัดบาวค่ะเขาก็จะบอกเราเลยนะคะว่าเราจะมีกำไรเยอะรวยง่ายจากการทำอาชีพอะไร ซึ่งวิธีการอ่านมาตรฐานของดาวแรกคือดาวพระอาทิตย์ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะว่ามาตรฐานอยู่ที่ร้อยขีดเส้นร้อยถ้าเกิดว่าคะแนนได้มากกว่าร้อยก็คือคุณจะกำไร ถ้าคะแนนได้ต่ำกว่าร้อยก็คือคุณทำอาชีพเนี้ยคุณขาดทุน ซึ่งถ้าเกิดว่าจะเอาแบบมาตรฐานรวยจริงๆเลยเนี่ยดาวอาทิตย์จะต้องขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้ถึงจะบอกว่าเออคนนี้รวยแน่ ซึ่งในดวงทรายเปิดมาดาวดวงแรกดาวพระอาทิตย์ดาวสุริยะเทพก็คือตกมาตรฐานค่ะ ได้แค่แปดสิบหกซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องกังวลหรอกนี่ดาวดวงแรกเองนะแต่จะบอกคุณทรายไว้ก่อนว่าถ้าเกิดว่าดาวดวงนี้มันได้คะแนนแค่นี้อาชีพที่คุณทรายห้ามทำเลยก็คือคุณทรายอย่าทำอาหารขายนะครับเจ๊ง <laughs> นั่งแล้วแบบขำนิดนึงแล้วก็อึ้งนิดนึงเพราะว่าทรายฝีมือทำอาหารแย่มากค่ะลูกแท้ๆทรายยังไม่กินเลยนะคะและตั้งแต่ทรายแบบเป็นเด็กมาตั้งแต่ที่บ้านหรือว่าจะแบบไปเรียนต่างประเทศไปอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือก็จะโดนห้ามไม่ให้เข้าครัวตลอดเพราะทุกคนกลัวว่าถ้าทรายเข้าครัวเดี๋ยวกลัวพังเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทรายจะไปทำอาชีพเกี่ยวกับร้านอาหารหรือว่าทำกับข้าวเนี่ยนะคะอย่างแรกเลยคือคนก็คงไม่กินค่ะอย่างที่สองเลยก็คืออาจจะต้องเสียครัวนะคะเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเจ๊งแน่นอนแหละดูจาก skill ของทรายแล้วต่อมาค่ะคือดาวจันทร์ถึงดาวเสาร์ในชาร์ตนี้นะคะมาตรฐานมันจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงจากร้อยไปเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะแปลว่าถ้าต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนะถ้าไม่ต่ำกว่ามากก็อาจจะแค่ขาดทุนแบบการดำเนินการการบริหารงานที่ขาดทุนค่าที่ขาดทุนค่าจ้างคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าจะเอากำไรแบบกำไรเห็นๆเลยก็คือจะต้องให้มันเกินหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปค่ะก็จะทำให้คุณแบบถ้าทำอาชีพเนี้ยจะรวยง่ายหน่อยเพราะว่ามีกำไรแน่นอนซึ่งดาวที่รุ่งเป็นอันดับสองของทรายนะคะเฮ้ยเกินหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือดาวจันทร์ค่ะดาวจันทร์ทรายเนี่ยมีกำลังอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถ้าเกิดเอาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าลบหนึ่งร้อยยี่สิบก็แปลว่าถ้าทรายทำอาชีพที่เกี่ยวกับดาวจันทร์เนี่ยทรายก็จะสามารถทำกำไรได้แบบประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดาวจันทร์มันคือดาวที่เกี่ยวข้องกับความงามทั้งหมดทั้งมวลในโลกใบนี้เลยค่ะตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมกระเป๋ารองเท้าเครื่องประดับอะไรก็ได้หมดเลยนะคะสปอนเซอร์สายบิวตี้เข้าได้นะคะแต่นี่ยังไม่ใช่อาชีพที่ทรายทำแล้วจะรวยได้ง่ายที่สุดค่ะเพราะว่าดาวที่มีกำลังเยอะที่สุดของทรายเลยคือดาวเสาร์ซึ่งมีกำลังสูงมากนะคะคือเกินหนึ่งร้อยหกสิบไปเลยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะแปลว่าถ้าเกิดว่าทรายทำอาชีพที่อยู่ในโซนของดาวเสาร์เนี่ยนะคะจะสามารถทำให้ทรายเนี่ยทำกำไรได้แบบง่ายๆเลยอ่ะอย่างน้อยๆก็คือ สี่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากการลงทุน ก็คือจะรวยง่ายขึ้นนั่นเอง ซึ่งอาชีพที่เกี่ยวกับดาวเสาร์นะคะ ก็อย่างเช่นการออมเงินในธุรกิจเกี่ยวกับการซื้อขายหลักทรัพย์ ซึ่งนี่คือเรื่องเกี่ยวกับช่องทรายเลยนะ เกี่ยวกับช่อง Sai Money Monster เลยนะ เพราะทรายทำเรื่องเกี่ยวกับเออเกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับการออมเงิน เกี่ยวกับวิธีการแบบจัดเออทำเงินนั่นแหละ และสปอนเซอร์หลักของช่อง Sai Money Monster ตั้งแต่แบบ very beginning มาจนถึงตอนนี้ สปอนเซอร์ที่เยอะที่สุดก็คือเกี่ยวกับสถาบันการเงิน การฝากการออมการซื้อขายในแบบหลักทรัพย์ต่างๆใช่ปะอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์แนะนำก็คือถ้าเกิดว่าเป็นดาวเสาร์มันก็จะมีอาชีพอย่างเช่นเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับยาเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อะไรก็ได้ที่แบบทำหนักๆอะไรแบบนี้หมายความว่าถ้าเกิดว่าทรายเล่าเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ เหตุเพศภัยการเตือนภัยอะไรที่มันเป็นอุปสรรคหนักๆอ่ะอันเนี้ยก็คือจะดีกับดวงของทราย ต่อมายังมีอีกกลุ่มดาวหนึ่งชื่อว่า Planetary Aspect ค่ะ เป็นกลุ่มดาวเกตกับกลุ่มดาวราหูค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะอ่ะชาร์ตนี้มันก็จะมีดาวเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วมาตรฐานเนี่ยตีอยู่ตรงกลางที่เลขศูนย์แต่ว่าอันนี้มีติดลบด้วยนะ ก็คือถ้าเกิดว่าถ้าใครเกินศูนย์ขึ้นไปก็คือดาวมีกำลังที่จะทำงานในอาชีพนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าติดลบเนี่ยก็คือจะทำแล้วเจ๊งเหมือนกัน ซึ่งพอตีเส้นในดวงทรายปุ๊บนะคะ ดวงดาวทราย วืดก็จะเจอติดลบอยู่หนึ่งแท่งค่ะ ติดลบห้ามันเป็นดาวเกี่ยวกับอาชีพเกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่ปลูกต้นไม้ อาจารย์มงกุฎบอกว่าคุณทรายอย่าปลูกต้นไม้นะคะ เจ๊งเหมือนกันทรายฟังแล้วแบบเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะมันช่างสมฉายาเจ้าแม่ปลูกอะไรก็ตายมากเชื่อไหมตอนป สี่อ่ะที่คุณครูจะมีให้แบบเอาเมล็ดถั่วเขียวอ่ะไปปลูกเพื่อที่จะให้มันงอกขึ้นมาเป็นถั่วงอกอ่ะแต่ก็ปลูกนะแล้วก็ดูเหมือนว่าเออมันจะเป็นไปได้ปกติแหละแต่ว่าพอวันก่อนที่จะไปส่งมันชอบตายอ่ะไม่รู้ทำไม ส่วนดาวที่มาแรงที่สุดของทรายในชาร์ตนี้นะคะ ก็คือดาวพระอังคารค่ะ อาจารย์มงกุฎบอกว่าเนี่ยที่เลือกมาสปอนเซอร์ขอให้คุณทรายทำคอนเทนต์ให้เนี่ย เพราะว่าดาวดวงนี้เลยนะ ดาวพระอังคารของทรายคือคะแนนพุ่งสูงมาก คือเด่นมากๆ แล้วดาวพระอังคารเนี่ยคือดาวเกี่ยวกับการทำสื่อสารมวลชนค่ะ mass communication เดี๋ยวตรงนี้เราจะต้องไปติดตามกันนะคะ ว่าที่อาจารย์เลือกทรายเพราะว่าดาวดวงนี้เนี่ยมันจะแม่นหรือเปล่า หลังจากที่เทปนี้ออนไปแล้ว เดี๋ยวจะไปถามอาจารย์ว่ามีคนไปดูดวงกับอาจารย์เยอะไหมคะ แบบคอนเทนต์ทรายแบบได้ผลไหมคะ เลือกจากดาวนี่แม่นไหมอาจารย์ แต่พอดูอย่างเงี้ยอ่ะข้อนี้ทรายสงสัย เพราะทรายสงสัยเลยค่ะ เพราะว่าอาจารย์บอกว่าดาวที่มันมีพลังเยอะในดวงของทรายคือดาวพระอังคาร ซึ่งดาวพระอังคารเป็นดาวเกี่ยวกับ mass communication ถ้าจริงอาจารย์ทรายไม่ได้เพิ่งมาทำ mass communication นะทรายทำมาตั้งแต่เด็กละตั้งแต่อายุ ยี่สิบสองทรายก็ได้เริ่มเป็นผู้ประกาศเป็นนักข่าวแล้ว เหมือนจะดังแต่ไม่เคยดังทำไมอ่ะถ้าเกิดว่าดาวอังคารมันมีพลังขนาดนั้นจริงทรายควรจะต้องดังมาตั้งแต่เด็กแล้วดิอาจารย์บอกงี้ค่ะ ที่มันเพิ่งจะเริ่มมีคนมารู้จักเรา เพราะว่าดาวอังคารอ่ะเพิ่งจะเริ่มมีผลจริงๆจังๆกับชีวิตทรายเนี่ยเริ่มต้นอ่ะนะก็คือตอนปีสองพันยี่สิบสี่นี่เอง พอฟังอย่างนี้ก็แบบเฮ้ย ตอนปี สองพันยี่สิบสี่ อ่ะมันคือปีที่ทรายเปิดช่อง Sai Money Monster นะพอเปิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือมันโตเร็วมากโตเร็วซะจนตัวทรายเองก็ตกใจเหมือนกันซึ่งอาจารย์มงกุฎบอกว่าทรายอ่ะเพิ่งจะดวงดีมาแค่ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้เองเพราะอะไรรู้ไหมอาจารย์เขาบอกว่านี่มีหลักฐานเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเป็นปฏิทินค่ะปฏิทินส่วนบุคคลคือปฏิทินเฉพาะดวงนี้เลยอาจารย์เปิดให้ดูนะคะแล้วบอกว่าคือก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปี สองพันสามเป็นต้นมา ยี่สิบ ปีมาละดวงของทรายเนี่ยดาวที่มีอิทธิพลหนักๆเลยคือดาวศุกร์แต่ดาวศุกร์อ่ะกลับไปดูที่ชาร์ตชัดบาวนะดาวศุกร์คือดาวที่ไม่ได้มีพลังอะไรสักเท่าไหร่ในดวงของทรายค่ะแต่มันมากุมทรายตั้งแต่ สองพันสาม จนถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบสอง แล้วมันก็หมดอายุของดาวศุกร์ไปค่ะซึ่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือปีที่ทรายแบบปิดร้านแฟชั่นของทรายนะคะแล้ว สองพันยี่สิบสอง คือทรายดิ่งสุดเลยคือทรายแบบไปเจ๊งคริปโตหมดตัวอันนี้อาจจะมีคนเคยได้ยินที่ทรายเล่าเรื่องนี้ไปแล้วซึ่งจุดดวงดีของทรายค่ะมันมาเริ่มต้นตอนปี สองพันยี่สิบสาม คือ สองพันยี่สิบสาม ทรายก็คือได้เริ่มกลับมาทำงานใหม่ใช่ไหมคะก่อนหน้านั้นคือไม่มีงานทำนะตั้งแต่ปิดบริษัทไปไม่มีรายได้พอ สองพันยี่สิบสาม ดวงเริ่มดีขึ้นก็คือได้กลับมาเริ่มมีงานทำแล้วมันดีก็คือตอนที่ดาวมูนดาวจันทร์เนี่ยนะคะดูเนี่ย เอ็ม โอ เอ็น มันเข้ามาช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ช่วงนั้นเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตทรายรู้ไหมคะ คือทรายอะพฤศจิกา สองพันยี่สิบสาม ทรายเพิ่งเริ่มเข้ามาได้ทำงานในกรุงเทพธุรกิจนะ เพิ่งเริ่มที่จะมีคนแบบเห็นหน้าทรายว่าแบบเออทรายได้ทำงานในสื่อใหญ่ที่เป็นเกี่ยวกับการเงิน แล้วมันก็เริ่มดีขึ้นไปอีกค่ะ ตอนที่ดาวอังคาร เพราะว่าดาวอังคารเป็นดาวที่มีคะแนนเยอะมากในดวงทรายใช่ไหมคะ ดาวอังคารมันเข้ามาในดวงทรายค่ะ วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ คือเดือนที่ทรายเปิดช่องทราย Money Monster ค่ะ อ่ะพอดูจบหมดนี้ทรายก็แบบขนลุกนิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาที่กำลังของดาวมันเปลี่ยนอ่ะมันคือช่วงเวลาเดียวกันกับที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตทรายที่มันค่อนข้างตรง ก็เลยถามอาจารย์เหมือนกันนะคะว่าเออแล้วถ้าเกิดว่าอาจารย์คะแล้วถ้าคนที่เขาแบบไม่มีดาวดีในดวงเลยอ่ะ ก็คือไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบมีอาชีพที่ทำแล้วรวยได้อย่างเงี้ยหรอคะอาจารย์บอกไม่ใช่ ถ้าคนที่ไม่มีดาวดีในดวงอ่ะแต่สามารถหาคนที่มีดวงเสริมกันน่ะเช่นแบบคนที่มีดวงแบบช่วยระเบิดขุมทรัพย์คนที่มีดวงเสริมทรัพย์เข้ามาได้อะคนนั้นก็รวยเหมือนกันเพราะเอาจริงๆคนที่จะรวยเป็นระดับมหาเศรษฐีอ่ะทำคนเดียวไม่ได้นะคะต่อให้ดวงดีก็ตามอาจารย์บอกว่ายังไงก็จะต้องมีคนมาช่วยต่อพลังของดวงดาวให้มันแบบสูงมากพอที่จะสามารถสร้างคำว่ามหาเศรษฐีให้ได้ซึ่งอาจารย์มงกุฎก็บอกว่าแล้วถ้าเกิดว่าเออมันก็ดีนะถ้าเกิดว่าใครที่แบบได้มาเปิดดวง Vedic Astrology นี่ดูอะดวงขุมทรัพย์นี้ดูก็จะรู้ว่าอาชีพอะไรที่เราทำแล้วมันจะรวยง่ายที่สุดหรืออาชีพอะไรที่เราทำแล้วแบบทำเท่าไหร่มันก็จนทำเท่าไหร่มันก็ไม่รวยสักทีอย่าไปฝืนทำเพราะถ้าเกิดว่าทำไป แล้วเราแบบไม่รวยอ่ะเราขัดสนเราไม่มีความสุข ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ขัดสนแค่เฉพาะตัวคนคนนั้น มันอาจจะทำให้ลูกกินได้ไม่อิ่ม พ่อแม่แก่เฒ่าได้รับการดูแลที่ไม่ดีพอด้วย ซึ่งเรื่องราวในคลิปนี้ย้ำกันอีกทีนะคะ ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองไปเปิดดูแบบดวงแบบนี้ เปิดดูดวงขุมทรัพย์นะคะ ก็สามารถเข้าไปกันได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มงกุฎ ดอท คอม เดี๋ยวใส่ใส่เอาไว้ให้ในแคปชั่นนะคะ ก็กดเข้าไปดูได้เลยนะคะ จองคิวตรงไหนมีบริการอะไรบ้าง ก็มีบริการตั้งแต่ดูแบบส่วนบุคคลดูออนไลน์ก็ได้ นัดอาจารย์มาเจอก็ได้ ดูเป็นแบบระดับบริษัทอะไรก็ได้ และข่าวดีคือถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้นะคะ และอยากจะไปดูดวงกับอาจารย์มงกุฎก็สามารถใช้ส่วนลดนี้ค่ะ Money Monster ลดค่าบริการดูดวงขุมทรัพย์กับอาจารย์มงกุฎไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนจอห์นเพียร์พองมอร์แกนที่ก่อตั้งธนาคาร เจ พี Morgan Chase นั้นเขารวยขึ้นมาเป็นหลักพันล้านดอลลาร์สหรัฐได้โดยการใช้โหราศาสตร์หรือเปล่าอันนี้ไม่มีหลักฐานหรือว่าข้อมูลยืนยันที่ชัดเจนนะคะ แต่สโลแกนของอาจารย์มงกุฎบอกว่าสู้จนตัวตายก็ไม่รวย ถ้าอาชีพขัดกับดวง